เจียร์สามเราหายไป
มันไปไหนครับ
ผมต้องบอกนะว่าผมห่างหายจากวงการ circuit ไป
หลายปีอยู่นะ
หลายปีมาก
เออ
คือจำความไม่ได้แล้วตั้งแต่สนามช้างยังไม่ ขนาดนี้นะครับผม
ก็สนามอย่างสนามแรกเนี่ยเราเตรียมเครื่องมาสองเทอร์โบสองเกียร์สอง
ครับ ครับผมทุกคนก็ต้องหวังผลกันอยู่แล้ว
ใช่ ก็เมื่อกี้ทำการปรับซ่อมรถไปสุดท้ายเหลือแปดนาทีสุดท้ายก็ออกไปทำการ qualify
ครับผม
นะครับวิ่งได้หนึ่งรอบครับจากนั้นอ่าลิ้นปีลิ้นพังครับลิ้นปีกผีเสื้อพังนะครับ
ลิ้นพัง สวัสดีครับวันนี้ครับเราสองคนนะครับพาชาว
สวัสดีครับ
Boxza นะครับผมทุกท่านเนี่ยมาอยู่ที่งานนี้เลยครับ พี ที Maxnitron Racing Series นั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบห้า นี้
อ่า
ที่บุรีรัมย์ แล้ววันนี้อยู่กับเราสองคนครับผมเดย์ครับเจ้าเดย์โดยโก้ครับ
ผมนันครับนันซ่าครับ
นี่เอ้าวันนี้เรามาทำอะไรยังไงบ้าง
ก็วันนี้นะครับเรามาทำการแข่งขันกันนะครับก็เป็น teammate
ครับผม
อ่า teammate วิ่งด้วยกัน
อ่าเราเป็น teammate กันแล้วก็การการแข่งขันนี้เนี่ยเขามีคะแนนของทีมด้วย
ทีมด้วยถูกต้องครับ
อ่าเพราะนั้นมันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างแข่งนะเราก็ต้องเอาคะแนนโอออกมาด้วยอ่าแล้วก็ครั้งนี้ครับเป็นสนามที่หนึ่งที่จะมาแข่งขันกันที่บุรีรัมย์
อ่า ใช่ครับ ใช่
ซึ่งวันเสาร์เนี่ยเป็นสนามหนึ่ง
อ่า
วันอาทิตย์เป็นสนามสอง
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยวันศุกร์เป็นการ qualify
Qualify
อ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปชมดีกว่าว่าในทีมทีมของเราชื่ออะไรครับ
Boxza Racing Motorsport Team ครับอ่า
อ่า Boxza Racing Motorsport Team มีใครกันบ้างเดี๋ยวจะพาไปเจอเขาแล้วก็ดูว่าเขาขับรถรุ่นไหนกันบ้าง
ใช่ครับ
นี่วันนี้ครับบอกเลยว่าเต็มที่แน่นอน
อย่าพลาดครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมสิ่งสวยๆงามๆนะครับรวมถึงบรรยากาศภายในงานด้วยนั่นเอง
ครับผมสวยๆงามๆก็ส่วนมากก็จะถือร่ม
อ่า
นะครับผมบางคนก็จะถืออย่างอื่นนะครับแต่ถ้าน้องเขาเมื่อยเดี๋ยวเราถือให้ครับผม
ใช่ เราเชียร์เองอ่า
<laughs> โอเคเจอกัน และนี่ครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งนักแข่งคนสำคัญของทีมเราเลยก็ว่าได้นี่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
แนะนำตัวนะครับลูกพี่
ับ
สวัสดีครับ ผมฟิล Boxzaracing นะครับ เป็นผู้บริหาร Boxzaracing ดอท คอม นะครับ แล้วก็เป็น manager ทีมด้วยดูแลทีม Boxzaracing Motorsport Team นะครับ
พูดขนาดนี้จริงๆก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับแต่ตอนนี้
ใช่ครับ ขาดเขาไม่ได้
งงครับเอ่อรถนี่ยกหน้าทำไมฮะเราจะล้างช่วงล่างหรืออะไรยังไงครับพี่
อ๋อเรา เราซ้อมแล้วก็เจียร์สามเราหายไป
มันไปไหนครับ
น่าจะหล่นอยู่ประมาณโค้งที่เก้าโค้งที่สิบนะครับ
ไหนไปดูข้างหน้าหน่อยพี่
ครับผม
เออมา
กำลังทำการเปลี่ยนเกียร์อยู่ก็ว่าว่างั้น
เปลี่ยนเกียร์แล้วก็ไม่ได้ qualify อยู่แล้ว
โอ้โห
นะครับไม่ทันกันเลย
พรุ่งนี้ไม่ต้อง qualify แล้ว
ครับผม
ต่อท้ายเอา
เออไล่แซงเลย
อ้าว
เหรอ
แล้วอย่างนี้เรามาต่อท้ายพี่มีการวางแผนมีการวางกลยุทธ์ยังไงไว้บ้างไหมฮะ
คือคือสำหรับคันนี้ครับเป็นอ่าอยู่ในคลาสใหญ่สุดของทีมเรา
ครับผม
นะครับอยู่ในรุ่นสยาม จี ที แต่ว่ารถเราเนี่ยมันมีเครื่องพันห้าเทอร์โบนะครับ เราก็เอาเราไปวิ่งกับ
อืม
Evo กับ ไอ เซเว่น
โอ
นะครั้บ แล้วก็เราก็อยู่ในคลาสเล็กก็คือ Amateur นะครับ
ครับ
สยาม จี ที Amateur ก็เพดานเวลาจะไม่เกิน หนึ่งจุดห้าสอง ซึ่งในคลาสเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าหก คัน
ครับผม
นะครับ เราก็ตั้งใจแล้วก็หวังผลไว้ว่าแบบสักที่สาม
อ่า
อ่า เราก็ happy แล้วกับกับเครื่องพันห้าเทอร์โบของเรา
นี่ โอเคเห็นบอกนอกเหนือจากลงในรุ่นสยาม
นะครับ
จี ที แล้วลงอีกหนึ่งรุ่นด้วย
มันก็จะมี Support Race ที่เป็น
ครับผม
Honda Cup Race อันนี้ก็จะลงอยู่ใน Honda Open
โอเคตอนนี้รอยกเกียร์ให้เสร็จ
รอยกเกียร์ก่อน เพราะว่าของเราเนี่ยเสร็จทุกคัน เมื่อวานของของนันก็นาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายเก็บเครื่อง
ทำทุกเวลาครับเราเรียกว่าวันนี้เราก็มาได้เรียกว่าครั้งแรกสนาม
ครั้งแรก
ครับผม
แรก
เป็นครั้งแรกที่เราทำแบบมีจำนวนรถมากกว่า
ใช่
หนึ่งคัน เรามีสี่คันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากแฟนเพจนะครับ Boxzaracing ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ปีนี้เราได้ดาวิเดจากมือ drift เบอร์ต้นของประเทศ เราเอามารื้อเป็นมือ circuit ดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นันซ่านะครับ ก็เป็น instructor รถยนต์นะครับ แล้วก็อยู่ในวนเวียนอยู่นักแข่ง เราก็อยากรู้ว่าแจ๋วจริงหรือเปล่า เราเลยส่งมาลุยในสยามกรุ๊ปเอ็นทั้งสองคัน
ครับผม
นะครับ ยังไงก็ฝากนักแข่งแล้วก็ทีมเราด้วยนะครับ Boxzaracing Motorsport Team
ก็ไงเอาใจช่วยนะครับพี่ฟิวของเรายกเกียร์เสร็จแล้วพรุ่งนี้ขอให้เต็มที่แล้วกัน
ได้ครับ
ใช่
ครับผม
โอเคครับ
โอเคสวัสดีคัรับ
ขอบคุณคร บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวตาคุณว่าดีกว่ารถจอดตรงนี้แล้วพาไปชมหน่อยรถของคุณ
โหนี่ทีตัวจี๊ดเลย
อ้าวพูดถึงรถคุณหน่อย
อ่ะได้ครับ
ยังไงฮะคันนี้คืออะไร
ก็คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับก็บอกว่าสดร้อนๆเลยเสร็จ แบบเรียกว่าเพิ่งเสร็จเลยก่อนมาสนามนี้
เพิ่งเสร็จเลยโอ้นี่ติ๊กเกอร์ก็เพิ่งแปะเมื่อเช้าและที่สำคัญครับนี่ที่เห็นอยู่นี่
อ่า
Valvetronic
น้ำมันเครื่อง
เราใช้นะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกทุกอย่างโอ้อยู่ในรถแข่งของทีมเรานะฮะ
ทุกอย่าง ใช่
ทีมงานเขาสะกิดมา
ใช่
ย้อนแสง
โอเคอ่ะมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา
เราย้ายมาข้างๆดีกว่าเดี๋ยว
นี่
เอ๊ะผ้าเบรกอะไรอ่ะผ้าเบรกอะไรฮะ
ต้อง Nexter ครับ
Nexter นะครับทีมเราก็ใช้ผ้า เบรก Nexter
Speed Under Control นะครับคุมได้ทุกระยะเบรก
ถูกต้องเลยโอ้โหนี่ของดีเยี่ยม
อ่าลึกได้ตามสั่งนะครับ
และนี่ครับสีนะฮะสีไอ้ไอ้ไฟเกะกะสีทีมรถของเรา BoxZa Racing Motorsport Team
ใช่ครับ
อีกนิดนึงนะครับถ้าผมใส่จีวรมาเนี่ยก็บินไปกับรถได้เลย
เออแม่งแบบสีแบบโอ้โหมันใช่อ่ะมันถึงในรุ่นแล้วกันเนอะ
ออกแนวแครอทนี่ครับ ครับผม
ก็สนามนี้นะครับปีนี้นะครับผมแข่งในรุ่นสยามกรุ๊ป N นะครับในรุ่น
สยามกรุ๊ปเอ็น
Am Amateur นั่นเองนะครับก็รุ่นเดียวกับเดย์แล้วนะเป็น
อ่า ครับ
teammate กัน
เป็นไงวันนี้พอได้มาเจอกับรถครั้งแรกเสร็จแบบว่าโอ้โหเรียกว่าไฟลนก้นกันเลยทีเดียวลงไปซ้อมลงไป qualify มาแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า จริงๆอะครับว่ารถมันก็ถูกการปรับมาทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์ช่วงล่างนะครับ qualify ก็เมื่อกี้ทำการปรับซ่อมรถไปสุดท้ายเหลือแปดนาทีสุดท้ายก็ออกไปทำการ qualify
ครับผม
นะครับวิ่งได้หนึ่งรอบครับ จากนั้นอ่าลิ้นปีลิ้นพังครับลิ้นปีกผีเสื้อพังนะครับ
ลิ้นพัง
ก็เลยกลายว่ายังมีเวลาครับตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่ห้าครับ
โอ้ข้างในอยู่ที่ห้าเพราะฉะนั้นก็ยังสนุกกันได้ต่อ
ได้ต่อครับได้ต่อ
เดี๋ยวรอติดตามปรับแก้เพราะว่าเพิ่งเสร็จมาแบบสดๆร้อนๆก็ต้องค่อยๆไล่หากันไปนะครับ
ใช่ เป็นการพัฒนา develop นะครับ เพราะนี่มันถือว่าครั้งแรกของรถคันนี้เลย เป็นการขุดออกมา
พูดออกมาแข่งอ่า
ขุดออกมาแข่งนะครับ
ก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ช่วยเชียร์นันซ่านะครับ เอ็นยี่สิบสาม
ได้ครับ
ในรุ่น
Group N นะครับ Amateur ครับฝากเชียร์ติดตามด้วยนะครับ
ครับผม อ่า
จากนั้นนะครับ รถผมยังคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวไปดูรถ teammate ผมบ้างดีกว่าครับ
ครับผม
เดดาวิโก้ครับไปไปดูรถคุณดีกว่า
ไปดูว่าผม ต้องขับรถอะไรยัดตัวผมลงไปในรถได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคอ่ะไหนคุณลอง present รถคุณดูบ้างนี่ว่ามีอะไรดี
มีผมมาดีแล้วแน่นอนอ่ะของสำคัญเลยแน่นอนมันอยู่ที่คนขับอยู่แล้ว
โอ้โห อ่ะ โอเค
เรื่องหน้าตาเนี่ยผมมั่นใจ
โอ้โหนี่เขา
<laughs> เรื่องขับผมไม่รู้ <laughs> อ้าววันนี้ครับผมมาแข่งขันอ่าเฮียติดรถแป๊บนึง
นี่เขาขิงแล้วนะโอ้โห <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียม
ไม่ติดรถโทษทีพอดีไม่มันเป็นแม่เหล็กครับติดกับรถพอดีคันนี้เนี่ยเป็น Honda Jazz นะครับเป็นรถของ Bobby ซึ่งเขาก็เคยแข่งขันอยู่ในรายการนี้อยู่แล้วนะครับทางทีมของเราเนี่ยก็เห็นว่านี่ครับเป็น
อ่า
Voltronic partner ของเราอยู่แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาเช่ารถคันนี้ให้ผมทำการแข่งขันในสยามกรุ๊ปเอ็นนะครับหมายเลข
อ่า อ่า อ่า
สี่สิบหก ครับนะครับก็เป็นรุ่นเดียวกับนันเลยนะครับเป็นอเมเจอร์นั่นเองนะครับผมก็โอ้ดีใจครับที่ได้มาขับรถของบ๊อบบี้เพราะว่าผมต้องบอกนะว่าผมห่างหายจากวงการ
อ่า
circuit ไป
หลายปีอยู่นะ
หลายปีมาก
เออ
คือจำความไม่ได้แล้วตั้งแต่สนามช้างยังไม่ขนาดนี้นะครับผมก็ได้มาเรียนรู้ได้คำสอนจากคุณบ๊อบบี้นะครับสอนวิธีการขับวิธีการขับเอาให้อยู่กับคันนี้ด้วยนะครับก็สนุกสนานมากๆ
อ่า อ่า ใช่
ถือว่าโอเค
ส่วนของเหลวคันนี้วอทนิก
นะครับ แน่นอนครับแปะขนาดนี้ก็ต้อง Valtronic เท่านั้นนะครับผมทั้งคันนี้ใช้แน่นอนเบรกครับนี่ครับผมก็เป็น
<laughs> อ่า เบรกครับเบรก
Nexzter เหมือนกันผ้าเบรกนะครับ
อ่าเป็นไงคุมตามสั่งเลย
เทียบตามสั่งนะครับ
นี่เขาเบรกห้าสิบเมตรนะนี่เขาไม่อยากจะรอบหน้าเขาจะบอกจะเบรกสี่สิบเมตรให้ดู
เดี๋ยวกะว่านะฮะ
<laughs>
ปกติเราเบรกประมาณเจ็ดสิบห้าสิบเดี๋ยวตอนแข่งเนี่ยผมเบรกสักประมาณศูนย์เลยนะครับมั่นใจ
อ่า เออ <laughs>
มั่นใจว่ากองยางแน่นอน ไม่เอาไม่เอาเขาเบรกอยู่อยู่แล้วเบรกอยู่แล้ว
เออ เบรกอยู่ใช่ครับ
นะครับก็มาเจอรถคันนี้ครั้งแรกนะครับก็คือได้ขับครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมก็ลงไปทำการซ้อมแล้วก็
อ่า
qualify ไปนะครับผมก็ถือว่าเยี่ยมมากครับ
โอเคฝากเชียร์ติดตามทั้งทีมนะครับ Boxzaracing Motorsport Team นะครับ
นี่ยังไงก็ติดตามแล้วกันนะฮะทั้งสี่คันของเรานะฮะแล้วเดี๋ยวรอติดตามการ qualify แล้วก็แข่งขันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมยังไงติดตามให้ดีครับ
อ่าใช่ครับ
ครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กับนักแข่งสุดหล่อของเราในทีมนะฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
พี่ชื่อณัฐภพนะครับแก้วกาญจนเศรษฐ์ลงทำการแข่งขันรุ่นสยามกรุ๊ปเอ
สยามกรุ๊ปเอ
เบอร์ เก้าสิบเก้า
อ่า
Boxza Racing Team โอ้โห
นี่ เอ้าคันนี้รถอะไรยังไงพี่อธิบายฟังหน่อยครับ
คันนี้จะเป็น Honda Jazz จี เค นะครับ พิกัดเครื่องจะเป็น หนึ่งพันสามร้อย ซีซีเทอร์โบ
ครับผม
หนึ่
พันสามร้อยเทอร์โบ
งพันสามร้อย เทอร์โบโอเค
กรุ๊ปเอ
อ้าว
กรุ๊ปเอ
มีอะไรเตรียมการมาสำหรับการแข่งขันในปีนี้บ้างดีกว่าพี่
ก็สนามอย่างสนามแรกเนี่ยเราเตรียมเครื่องมาสองเทอร์โบสองเกียร์สองเออ
ครับ ครับผม อ๋อคือเรียกว่าเตรียมพร้อมมาเลย
ใช่
นี่นะครับนี่เรียกว่าตั้งใจเตรียมตัวมาแข่งแบบเต็มที่แหละ
ใช่
นะครับก็ทุกคนก็ต้องหวังผลกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คิดว่ายังไงกับงานการแข่งขันนี้บ้างดีกว่าพี่วางแผนไว้ยังไงบ้าง
ปีนี้เป็นปีแรกป่ะครับ
เรามาแข่งรายการนี้ตั้งแต่รายการนี้จัดการแข่งขันครั้งแรก
ว้า
แต่ก็มีการห่างเหินไป
ครับ
อ่าประมาณนั้นแล้วกลับมาแข่งในปีนี้อีกครั้งหนึ่งเออ
แล้วก็กลับมาแข่งในปีนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเค ยังไงก็รอติดตามแล้วกันเดี๋ยวจะมีทั้ง
ครับ
qualify และแข่งขัน
อ่า
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่อยู่ในทีมกับพวกเรานั่นเองครับผมนะฮะยังไงฝากติดตามด้วยครับ ที เก้าเก้า ในรุ่นเลยนะพี่
สยามกรุ๊ปเอ
สยามกรุ๊ปเอครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้ครับเราก็พูดคุยนะครับกับนักแข่งในทีมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอติดตาม
ใช่
อี พี หน้าแล้วกัน สัญญาณบอกแล้วว่า
<laughs> เออ
อีพี นี้จบลงเพียงแค่นี้นะครับยังไงติดตามกับ อี พี หน้าแล้วกันว่า
ใช่
พวกเราเนี่ยนะครับกับการแข่งขันนะครับใน พี ที Maxnitron Racing Series สองพันยี่สิบห้า นะครับที่บุรีรัมย์แห่งนี้จะเป็นยังไงโอเควันนี้สนุกสนานไปแล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับเสียงสัญญาณก็บอกแล้วว่า
ใช่
อี พี นี้ต้องจบเพียงเท่านี้แต่ว่า อี พี หน้ายังไงฮะ
ก็เรามีเรื่องสาระกันบ้างแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของกฎกติกาการแข่งขันนะครับจะไปดูว่าการแข่งขันในรายการ พี ที เนี่ยรถที่อยากมาแข่งขันนะครับมันมีเรื่องของกฎระเบียบอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะมาอธิบายแล้วมาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับผมก็ยังไงติดตามให้ดีนะครับกับ Boxza Racing ของเราครับผม